สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องฝนฟอร์ดกัลปพฤกษ์นะคะ ก็วันนี้มารีวิวค่ะ เจ้าตัว กระบะนะคะ Ranger Ford ค่ะ เกียร์ออโต้4ประตูนะคะ 170 แรงม้าค่ะ ก็จะบอกว่าคันนี้นะคะ แต่งเต็มเหมือนแร็พเตอร์เลยค่ะ เดี๋ยวน้องฝนพาไปดู อันดับแรกนะคะ ก็จะแต่งด้วย signature ของแร็พเตอร์ก็จะเป็นกระจังหน้า FORD แบบนี้เลย พร้อมกับตัวแคร้งด้านล่างนะคะ ซึ่งสีก็สั่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีพิเศษเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเปลี่ยนทั้งแม็กและก็ยางด้วยค่ะ เพิ่มความเท่และก็เหมาะกับการใช้งานของลูกค้าด้วยนะคะ ก็จะใช้เป็นยางแบบ RGD นะคะ ตัวนี้ เท่ๆแบบนี้เลย โอเคค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ อันนี้แถมเป็นตัวเบ้ารองมือและก็ข้อมือจับให้ลูกค้าไปด้วยเลยค่ะ พร้อมกับคิ้วล้อเป็นสีดำด้านค่ะ เท่ๆแบบมีมิติเลยค่ะ โอเค ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีเป็นตัวครอบไฟข้างหลังด้วย และก็ตัว Ford FORD แบบนี้เลย โอเค แต่งน้อยแต่มากบอกเลยว่าเท่ดุดันมากเลยค่ะ ก็ถ้าท่านไหนนะคะ อยากแต่งแบบนี้หรือว่าอยากเพิ่มเติมอะไรสอบถามน้องฝนได้ค่ะ ทั้งแคมเปญส่วนลดพิเศษส่วนลดเงินดาวน์หรือว่าชุดแต่งสอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ 097-9750305 ค่ะ บ๊ายบาย